สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างกันค่ะ และเมนูที่เราจะนำมาเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็คือเกี๊ยวปูอัดค่ะ ทำง่ายไม่ยุ่งยากวัตถุดิบน้อยแล้วก็ใช้เวลาในการทำค่อนข้างน้อยนะคะ และวัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแผ่นแป้งเกี๊ยวค่ะ ปูอัด หมูบด ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นหมูเด้งก็จะดีนะคะ 300 กรัม รากผักชี 3 ราก กระเทียมครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันงาครึ่งช้อนชา ซอสหอย 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ และสุดท้ายน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากตำรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยให้ละเอียดนะคะ ตำจนละเอียดนะคะ เราก็เตรียมนำไปหมักกับหมูได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเครื่องที่เราโขลกมาหมักกับหมูนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้หมูเด้งเนี่ย บางร้านเนี่ยเขาจะปรุงรสชาติมาแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องลดในส่วนของอัตราส่วนของเครื่องปรุงรสนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสต่างๆค่ะ เราจะใส่ซอสหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันงาค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้มือนวดจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยจะเหนียวแล้วก็เข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คลุกเคล้าจนเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วค่อยนำไปห่อค่ะ เมื่อครบ 20 นาทีนะคะ เราก็จะนำเนื้อหมูมาทาลงบนแผ่นแป้งเกี๊ยวค่ะ อย่าทาให้หนาเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะห่อยากแล้วก็เกี๊ยวก็จะสุกช้าค่ะ เมื่อเราทาเนื้อหมูลงไปแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะวางปูอัดลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้น้ำเป็นตัวประสานระหว่างแผ่นแป้งนะคะ เขาจะได้ไม่หลุดออกมาค่ะ ทาให้รอบนะคะ จากนั้นเราก็พับแผ่นแป้ง เราจะพับหรือจะห่อแบบไหนก็ได้ตามสะดวกเลยนะคะ ห่อเสร็จแล้วก็นำไปวางเรียงในซึ้ง เตรียมนำไปนึ่งได้เลยค่ะ โดยพื้นของซึ้งเนี่ยเราจะทาด้วยน้ำมันก่อนนะคะ เวลาที่นำเขาไปนึ่งเนี่ยตัวแผ่นแป้งจะได้ไม่ติดกับฐานซึ้งค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟปานกลางใช้เวลาประมาณ 10-12 นาทีนะคะ เมื่อนึ่งเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เตรียมนำไปเสิร์ฟได้เลย เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเกี๊ยวปูอัดของเราในวันนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากประหยัดเวลาแล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ ที่สำคัญยังสามารถเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ